สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ก็นำภาพสวยๆ ของการไปท่องเที่ยวที่ประเทศแคนาดามาให้ชมกันนะคะสำหรับวิดีโอนี้จะเป็นภาพของเมืองประเทศแคนาดา ซึ่งกว่าจะได้ภาพนี้มานี่ก็คือต้องนั่งเรือออกมา อีกฝั่งหนึ่งแล้วมองกลับไปที่เมืองถึงจะเห็น ตึกสูงๆนะคะ ส่วนฝั่งนี้ค่ะตามภาพนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งของตึก แล้วก็นี่ค่ะในเมือง Toronto นี่คือในเรื่องของ สภาพแวดล้อมของเมือง Toronto อากาศวันที่ไปก็คือ เป็นเดือนเมษาค่ะช่วงวันที่ 20 ถึง 30 เมษา อากาศกำลังสบายค่ะ ก็เย็นๆบางวันก็ใส่แขนสั้นได้แต่บางวันก็ต้องใส่แขนยาวก็แล้วแต่อากาศจะค่อนข้างเปลี่ยนแปลง แต่โดยรวมอุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณ 8 องศาถึง 17 18 องศาค่ะก็แล้วแต่ก็ แดดดีค่ะ น่าอยู่ค่ะ แคนาดาเป็นประเทศที่มีคนหลากหลายสัญชาตินะคะที่อาศัยที่นั่น แล้วก็กฎระเบียบกฎหมายจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการย้ายถิ่นฐานกฎในการรับสมัครนักเรียนเข้าเรียนต่อที่นั่นก็เปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อย ในการไปในครั้งนี้นะคะ ก็มีโอกาสไปเยี่ยมเยียนสถานศึกษาคือโรงเรียนสอนภาษา LSI International English Language School นะคะ ซึ่งก็เป็นโรงเรียนที่น่าสนใจมากๆนะคะ ทางเราก็ได้เซ็นสัญญาเป็น partner กัน ดังนั้นการติดต่อที่จะไปเรียนภาษาที่นี่ไม่ต้องจ่ายค่าเทอมก่อนนะคะ ถ้าติดต่อผ่านเอเจนซี่นะคะ ก็เราก็จะมีประหยัดค่าใช้จ่ายอีกหลายอย่าง เพราะว่ามันเป็นเงื่อนไขที่ถ้าผ่านเอเจนซี่คุณจะได้ส่วนลดอะไรหลายอย่างเลย ตรงนี้ก็เป็นอีกสถานศึกษาหนึ่งที่น่าสนใจ เดินทางไปมาสะดวกค่ะ อยู่ใกล้สถานีรถไฟฟ้า การเดินทางค่อนข้างคล่องแคล่วนะคะ เรียนที่นี่ได้ฝึกภาษาและมีกิจกรรมที่ได้ทำร่วมกันกับนักเรียนนะคะ นอกห้องเรียนด้วย ก็จะทำให้เรามีทักษะการเรียนรู้ภาษาที่เก่งมากขึ้น แล้วในแคนาดาเองก็มีหลากหลายอาชีพที่ถ้าเราไปด้วยวีซ่านักเรียนโอกาสที่จะต่อยอดในด้านงานอะไรต่างๆ มีเยอะมากๆนะคะ แต่อันดับแรกเราควรจะได้ในเรื่องของภาษาก่อน โดยรวมการใช้ชีวิตที่นั่นก็ไม่ได้ถือว่ายากลำบากมาก เพราะว่ามีคนหลากหลายสัญชาตินะคะ สภาพอากาศโอเคน่าอยู่นะคะ แล้วก็ผู้คน ก็มีอัธยาศัยดีนะคะ แต่ว่าก็อาจจะมีบ้างคนไร้บ้านอะไรเงี้ยก็มีบ้างนะคะ ก็เหมือนกับทุกๆประเทศนะคะ ก็โดยรวมก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่น่าสนใจที่เหมาะที่จะทำให้เรานะคะ เพื่อที่จะ ถ้าอยากจะมองหาประสบการณ์ใหม่ไปเรียนหรือแสวงหางานที่อยู่ที่ต่างประเทศ ก็ขอแนะนำว่าแคนาดาก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่น่าสนใจเช่นกันค่ะ หากท่านใดอยากให้บริษัทของเราดูแลก็สามารถทักแชทเข้ามา หรือคอมเมนต์มาที่ใต้วิดีโอนะคะ ถ้าเกิดว่าหาช่องทางติดต่อบริษัทไม่ได้นะคะ เดี๋ยวทางแอดมินก็จะเข้ามาตอบคำถามใต้คลิปวิดีโอนี้ หรืออยากจะปรึกษาเรื่องราวต่างๆ สามารถทักเข้ามาปรึกษาได้เลยค่ะ